เราจะพาทุกคนมาตัดปาล์มนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนมาตัดปาล์มนะคะ ที่สวนพี่ชายนะคะ ไปเดี๋ยวไปเอารถรุ่นก่อนนะคะทุกคน หญ้ารกแล้วนะคะ ไม่ได้ตัดหญ้าเลย มีปาล์มจะร่วงหมดแล้วนะคะ นี่คือทิ้งไว้หลายวันนะคะ ปาล์มมันก็ร่วง น้ำหนักมันก็ลง แต่เดี๋ยวค่อยเอา ถังมาเก็บปาล์ม สามารถขายได้ด้วยนะ พี่บ่าวนะคะ ไม่จ้างใครนะคะ ทำเอง พี่บ่าวคือผู้ข่อยนะคะ <laughs> นี่ก็ร่วงหมดแล้วนะคะ ทำเรื่อยๆนะคะ สวนเอง นี่แล้วก็ลุ้น อุ๊ย เหมือนทากขึ้นไหมเนี่ย ตัดปาล์มไปหลอน หลอนทากไปนะคะทุกคน อันนี้เรามาเก็บตกปาล์มนะคะ เมื่อสองวันก่อนนี้เรามาตัดแล้วรอบนึง แต่ไม่หมดแล้วทีเนี้ย อันเนี้ยมาเก็บตกปาล์ม ลูกมันก็จะน้ำหนักมันเบา แล้วก็ลูกมันก็ร่วงๆ แต่พอเราตัดเสร็จนะคะ เราก็เอาถังนะคะ ไปเก็บลูกมัน แล้วก็ไปขาย ขายได้ด้วยนะคะ <coughs> เก็บลูกปาล์มที่มันร่วงนะคะ นี่นะคะ ลูกปาล์ม นี่ได้แล้ว แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ พี่ชายเขาก็จะปลูก ทุเรียนแซมไปในปาล์มด้วยนะคะ อีกหน่อยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นจากสวนปาล์มเป็นสวนทุเรียนแล้วค่ะ แต่ต้องรอให้ทุเรียนมันโตก่อนนะคะ พี่บ่าวเขาก็จะตัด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  เรามีหน้าที่เก็บ ปาล์มแล้วก็เก็บกิ่งนะคะ ขวางยากมหาหินครับ ก้ามมันสีสวยจัง ปูนาภาคใต้ ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะคะ แพรวต้องขอตัวปิดคลิป ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้องไปช่วยพี่บ่าวรีบตัดปาล์มก่อนนะคะ มีแค่แพรวแล้วก็พี่บ่าวสองคนนะคะ เดี๋ยวต้องช่วยเก็บปาล์มเก็บกิ่งนะคะ แล้วก็ช่วยพี่บ่าวดึงลูกปาล์มครั้งลูกปาล์มมันดึงยากอะค่ะ ต้องสองคนนะคะ ลูกมันใหญ่นะคะ เพราะว่าต้นมันสูงนะคะ แพรวก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแพรวด้วยนะคะ บ๊ายบาย บรรยากาศตอนนี้คือแบบอีกประมาณสักสิบนาทีฝนก็ตกแล้วนะคะ